แต่เรื่อง
ชาลีได้ไหม
นี่ อืม
นี่มันแบนคอไลน์ไปเลยเดี๋ยวเขาต้องแบนชาเลตด้วย
ฉีก ฉีก
นี่ไง
แน่แน่
กูว่าได้แผ่นม่วงนี่แหละ
โอริกอน
เอาละโอริคอนให้โชคดีอยู่
นี่โอริกอน
โอริคอนอีกแล้วเหรอ
วัว <laughs> กูชอบวัวไง งานอาร์ตดิ
แบนตัวโหดก่อน
วิจิวอ่ะเห็นไหมหน้าปกก็เป็นวิจิวอยู่โดโหด
อามารูอามารู
มีแอดด้วยนะมีเธอเธอไม่ด้วยแบน <laughs> แบน แบนทั้งแอดทั้งเธอไม่เลย
อือหือ
นี่น่า
ก็แบน
แทชเชอ
สนใจ
แทชเชอร์วะ
ร์ไปแล้ว
ไม่เป็นไรงั้นอย่ามีเลยกาลีอ่ะ
แบน อาอามารู
กาลีดิ
หญิง
เอาเอาสักตัว
อ่า
<laughs>
<laughs>
เลือกกันคนละอันอ่ะใครสุ่มได้อันไหนก็นั่นแหละคนนั้นแหละ
อ่ะ
ไป
ก็ไม่ต้องมีใครอีทไง <laughs> หรือจะมี
ใครจะสุ่ม
เออเอาเราจะสุ่ม <laughs> ได้พี่วะ
คาอิดวะ
ใช่เลยดาบเพชร
ในเมื่อทัชเชอร์กันไม่ได้ก็อย่าเอาคาอิด
เออในเมื่อถ้าเชื่อไม่มีก็ ก็ไม่มีกาลีไปซะด้วย
แม่งแบนบัณฑิตเลยนะ อ่อนเป็นแคส
<laughs> เรียบร้อยออกไหมไม่ได้เป็นแก๊สได้อยู่
แอ ด
แก๊สน่าจะปรับใหม่นะแบบสามารถไฟฟ้า reinforce ได้อะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่ยืน
โอ้โห
ไม่ไม่ยืนกันตาย
เออแม่ง skill ไฟฟ้า <laughs> เบ่งพลังเป็นทอเลยเหี้ย
ยืน ยืนจอดได้ทั้งวันอ่ะ
<laughs> ยืนโชดอยู่นั่นแหละเปรต
เล่นอะไรดีวะ
หรือว่าเราสามารถแบบว่าวางโล่อะวางโล่ไว้แบบเหมือน Bandit อะแล้วก็ตั้งเอาไว้ให้มัน spark กับ reinforce ไง
โอ้โห
แต่ตานั้นก็จะไม่มีโล่ให้เล่นอีกเลย <laughs> จีเนี่ยไปไหนไอ้เหี้ยความคิด
แต่ว่าคือ หนึ่งอันหนึ่งเอ้ยหนึ่งหนึ่ง
ใต้ดิน ใต้ดินชัวร์ใต้ดินชัวร์
หนึ่งอัน
ใต้ดินชัวร์
อืม
เกินบอกใต้ดิน
เออแต่ถ้ามันวางโล่ได้น่าจะโกงนะแบบวาง ตั้งเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้ไฟมันช็อตอะ
We need to locate a bomb.
โล่
ว่าน่าจะทั้งสอง
คุมทั้งตัวอยู่อะ
เรื่องนี้อะ
แล้ว
ไม่ไม่ใช่ใต้ดินว่ะน่าจะเป็นห้องเด็ก
ตั้งไว้หน้าประตูอะแล้วแบบไอ้เหี้ยโคตรโกงอะ
ทั้งสองทั้งสอง
ใครจะเข้าได้วะ ยิงก็ไม่พังนะ
ว้า <laughs> ตายโอ้ไปเลยเหี้ยมอสซี่ เบรกไม่อยู่เมื่อกี้อะกดตัวเอสแล้วแม่งเบรกไม่อยู่
มอสซาเรลล่าชีส
เออ
มีมิ้วมีมิ้วมีมัฟฟี่
เนี่ย
บันไดมันอยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ
ให้เราจอดทางด้าน หลังได้นะเว้ย
Ten seconds to insertion.
เอามาดูมันที่จอดนี่เอาจอดไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมีไฟฟ้าเฮ้ยยิงได้ด้วยวะ
Five seconds to go.
ผิดทางนี่หว่า
Your mission is to locate and defuse a bomb.
ตัวพี่อะน่าทำน่าทำใหม่น่าทำให้แบบล่อได้ว่าแบบล่อให้ plant อะแบบวางอะแสดงว่าวาง
Bomb has been located.
โอ้ยจะมิว
อย่าหัวขาว
จะดับจะดับเย้แต่เกมนี้ทีไรก็นึกถึงไอ้หนุ่มเมืองคอนทุกทีเลยลูกซองเมืองคอนเย้รู้จักบ่อยางไหมครับ
เลิกตาทำท่าหลอกแหลกไปน่ะตังเหรอ
เอาไหมครับ
ไปพัดลุงเหรอ
ตรงนี้ที่ได้อยู่นะ
เอาไหม
เปิดเลยก็ได้นะ
เกือบได้
โอ้โห
ตามนั้นสองตัวไอ้เหี้ยลุมยิงกูแม่งดุใช่ไหมโคตรดุเลยแค่กูเอาตัวปลอมไปก็แทบตายแล้วเมื่อกี้
ดุจังวะ ดุ
อืมจะได้รู้ว่ามึงมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวจริงๆเอาเอามารูเข้านี่ได้แล้วเนี่ย
มี Bandit มี Bandit
เอาเอามารูเข้าตรงเนี้ยแล้วให้มันไปยิงมิล่าให้ตายโหงไปเลย
เยอะจริงเหรอ
อ้าวทำอะไรบอกใครเนี่ยอะไรนะ
เยอะจริงเหรอ
พี่เอาจริงอะไม่ต้องก็ได้เนาะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตายไม่เอาเดี๋ยว
โอ้ยเฮียกูเกือบยิงมึงแล้วพิมพ์
ฮะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้
โดดออกหน้าต่างมาเมื่อกี้
กูนี่ระแวงหน้าต่าง
แล้วโอ้โหแม่งคือโดนทุกตรงเลยเว้ยตอนเนี้ยเอาตรงๆไหมมันคุมไปทุกตรงเลยเชื่อพี่เนี่ยเข้าเข้าหน้าต่างเนี้ยเข้ามึงน้องก็เข้าไปอ้าวเข้าหน้าต่างเลยชิบหายแล้วเข้าเข้าไปเคลียร์ด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่มีคนไม่มีคน
ไงบ้าง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อันนั้นเต็ม
เคลียร์แต่ข้างหน้ามีมิล่าน้องต้องเข้าจากทางหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งที่พี่บอกอ่ะใครทำอะไรวะเมื่อกี้
น้องตุ๊กประจบครับ
เนี่ยหน้าต่างเนี้ย
หน้าต่างนี้มีมิล่าหน่อย
โอ้ยหน้าต่างนี้แม่งมันปิดแคสเซิลไปละ
อ่า
เกิดอะไรขึ้น
อ้าว
รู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 ตรงเนี้ยเข้ามารูใหญ่เลยอย่าเข้าเลย
ไอ้เหี้ยแทเชอร์
แต่ว่าแต่ว่าด้านหลังน้องเจาะไว้ให้แล้วนะ
พี่ครับ
ผมไม่
หน้าตาย
ที่เจาะไว้เยอะเลยว่ะ
มีฟอร์ส
เข้าเลยก็ได้
รู้สึกเหมือนจะมีสโมกด้วย
Fifteen seconds.
ซีโฟ
โอเค ซี โฟ ไม่ใช่ซี
เอเวซี่ตาย
โฟ แล้วแต่ว่า
Ten seconds remaining.
โอ้โห Bandit เหลือหนึ่ง Bandit อยู่ห้องสนุกเกอร์
Five seconds remaining.
แม็กแม็ก Bandit อยู่ขวาขวาตัวนึงหลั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 ง
ขึ้นเลยข้างหลัง
ขวาขวา
User is online and active.
อ้าว
ได้ได้
โอ้โหไม่ตาย
Friendly, last operator standing.
โลโลโลเป็นดินโล แน่
Op four neutralized.
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่
ดีหูฟังดีอ่ะ
<laughs>
แต่ระหว่างนั้นก็คือมอง
เอี้ยวคอมาเลย
ๆเล็งเลย
มองบนมองบน
<laughs>
เฮ้ยได้คิวสองตัวว่ะเอาว่ะ
ชวนกูมาทำไมเนี่ยไอ้น้องไม่ได้หรอก
ว่าห้องเดิมป่ะ
ใต้ดิน
อืม
ก็เป็นไปได้ว่าห้องเดิมนะเพราะห้องเดิมมันเกือบจะน่าเลยอะถ้าพี่ไม่เข้าไปแพทเมื่อกี้อาจจะอาจจะชนะไปเลยก็ได้
ถ้างั้น
ติดแชมป์อาวุธ
ซีโร่
อ่า
เข้าไปกูใจเสียหมดแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบซีโฟตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ด้านล่างไงไม่รู้มันตัวอะไรอ่ะมันตั้งค้างเอาไว้มันไม่กด
เลย
<laughs> กูแม่งนั่งใจแป้วไปแล้วเมื่อกี้
น่าจะมี
We need to locate a bomb.
น่าจะเม โลซี่พี่แล้วผมยิงมันตายพอดี
อ๋อ ไม่รู้สิไม่มีซีโฟแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
หรือเปล่าวะเออไม่มีซีโฟแล้วมีแต่อิมแพค
ไม่ไม่มี
งั้นก็สโมกไงมันมีสโมกด้วยอีกตัวหนึ่งด้านในมันโยนมาพอดีมั้งรู้สึก
มัน
ห้องเดิม
ไม่รู้สโมกหรือมิวนะมันโยนจากข้างล่างอยู่ห้อง
แล้วมัน
ไม่ไม่ไม่
เดียวห้องเดียว
โยนมันโยนแล้วไม่กดไงพี่ก็เลยแบบสงสัยว่าเอ๊ะ
มัน
<laughs> กูใจเต้นแบบตุบตับแล้วเมื่อกี้กูแพ้
เฮ้ยแต่ผมผมพรีให้แล้วไงผมพรีให้
ติ๊ดติ๊ดติ๊ดกูก็ตุบตับตุบตับผมอะไรนะผมปรีให้ปรีชีพเหรอ
อืม อืมพรีกายก็เหมือนกันแบบ
ปรี
Be advised your drone has located a bomb.
เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยนะ เหมือนกันไปอะ
Ten seconds.
อ่ะยืนเล่นกันอยู่
อะไรยังไม่มีลูกเลย
Five seconds before insertion.
ปีก
อืมเจส
Proceed to bomb's location and defuse
เกือบหมดละ
ฮัลโหล
it.
ติดไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยตรงนี้มันเฝ้าด้วย
มีไฟฟ้าด้วยเหรอ
แบนดิตนะด้านหลังเหมือนเดิมเลย
ใครก็ได้ล้วงล้วงตัวที่อยู่ใต้ตีนก่อนได้ไหมไอ้ไอ้ที่ว่าเราก่อนที่เราจะเข้าประตูไหน
มันมันต้องล้วงก่อนอ่ะอันนั้นล้วงได้อ่านเป็นคนชอบล้วง
ไอ้ห้องน้
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนมาทางเพศเนี่ย
เออไปทุบเลย
นี่อยู่ตรงนี้
น้องน้อง
โอเค
Bandit อยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ยเฮียหน้าต่างนี้โล่ง
พิมพ์พิมพ์เข้าไปเลย Bandit ระวัง Bandit นะข้างในอ่ะ
แทนค่าตาย
เปิดไหมพี่ผมมีที่เปิดนะ เคลียร์เคลียร์หอให้หน่อย
ไอ้เหี้ย ยิงขู่มาเชีย
มีตัวอยู่ฝั่งฝั่งนี้เอ้ย
ก็มันยิงทวิตทิ้งว่ะมันรู้ว่ามีทวิตเฮ้ยมันรู้ว่านี่ มันรู้ว่าพี่เอาทวิตเข้ามา
ไอหอคอยลงไหมพี่
ไม่โล่งไม่โล่งแบนดิตยังอยู่
เล่นโดนให้เทีย
โดนพังแล้ว
โอ้โหแบนดิต
ที่ไหนไหม
อยู่ห้องสนุก
อุ้ยอุ้ย ขอโทษพี่
ห้องไหนนะ
โต๊ะสนุกอะ
You must recover the defuser.
โอ้ยโหแม่งยิงไม่ทัน มันกด ซี โฟร์ ไม่โดนเมื่อกี้กดโดนนิดเดียว
โอ้โห ลุกลุกลุกบันได
ทาวเวอร์ใหญ่ตัวนึง
ลุกบันไดอยู่ตรงนี้บันไดปิงสี่
ด้านในมีมิล่านะ
แล้วข้างหลังลูกสองตัวเลยเหรอ ลูกกับบัณฑิต
ใช่ใช่ใช่รู้กับแบนดิต
ตรงเนี้ยมันยืนอยู่แล้วก็ซักแซกซักแซกไง
ข้างในเหรอพี่
ข้างในมีมิล่า
แม่อยู่อยู่
ปิงปิงสาม
เอ้ย
นี่อยู่นี่ไม่ไม่ไม่อยู่ อยู่ข้างนอกนี่แหละ น่าจะเล็งรูมาลวิกเปล่า
ใช่ใช่
Friendly, last
โอ้โห
โอ้โห
operator standing.
ไม่เป็นไร
We have been eliminated.
เปิดมันไม่ได้
ยิงตีนเนี่ย
ยิงติดอะไรวะน่ะ
โอ้โห
ไม่ยิงเข้ามาได้กูยิงออก
ติดเลนคอร์สป่ะ
คือ
ไปไม่ได้
I love you so ติดลิขสิทธิ์ป่าวะ
กูยังไม่รู้เรื่องมึงร้องเพลงอะไร
I love you so ไง
อ๋อ I love you so much
I love you จุ๊บจุ๊บ
อืมเขิน
เอ้า
เอา
เอาให้กระจุย
ใต้ดินเนี่ย
เพลงกูดับไปแล้วนี่หว่า
Need to use your drone to locate a bomb.
เบดเมนต์เบดเมนต์เบด
Be advised your drone has located a bomb.
โอ้
Ten seconds. Five seconds to insertion. You found a bomb.
คนออกนอกไซต์ไหม
Make your way to its location and defuse it. You have
อืม
มั่นใจโอ้เดี๋ยว
located a bomb.
คนออกนอกไซต์ไหม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
น่าจะมีนะ
นั่นไง
นั่นไง
แต่มีคนออกจากออกจากไซต์เลยไอ้เหี้ย
โอ้ย อะไร <chuckles> ออกมาข้างนอกเลย
You must recover the defuser.
วางไว้ก่อนเผื่อโดน
โอ้
ไม่ลามิลา ซีโฟนซีโฟน
ถ้าเข้าแล้วบอกนะ
มีคนอยู่ฟิเซอร์
ฟิเซอร์นี้ที่มัน
ไม่เจอดราก้อนบอลดราก้อนบอลมันมันมัน
เหี้ยนี่
<laughs> ไม่ให้พูด
รีบตัดเลย
เอ้ยเกินเกินวอลคลี่เดินดันมาหาพี่แล้วกด ซี โฟ
โอ้โห
อยู่ขวามือ
โอ้
<chuckles>
เล่นไงเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยโดนยิงหลังนิดหน่อยฮัลโหล
เฮ้ย
<chuckles>
โอ้โหโอ้โหดุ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 
โดนยิง
ไอ้เหี้ยนี่เล่นลิ้นโอ้
ซีโฟพี่โอ้โห
เออทำลายกล้องเพื่อนมึงทิ้งซะสวย
โอ้ยเหี้ยอธิบาย
มิลาตายแล้วครับ
มีอีกอ่ะมีอีกตัว้มั้งพี่ว่า
ห้องห อง
พิมพ์พิมพ์ฟิวฟิวเลยตรงพื้นนั่นแหละ
ไม่ให้ <chuckles> มีตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ พี่พี่ซ้าย
มันมีสองตัวนี่ <laughs>
ให้ทำอะไรวะ
บึ้ม
มีสองตัวก็ไม่บอก
โอ้ยโดนกูด้วย
โอ้โห
ผมไม่เชื่อว่าไม่ตาย
Down to one friendly.
เดี๋ยวพี่คนเดียวแล้ว
โลบูโลบู
ไม่ได้
Four eliminated all friendlies.
เอา
กูยกขึ้นมาช้า
อือ
เหี้ยในไซส์โคตรเยอะ
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นน่าจะตี้คนไทย
ใช่เหรอฮัลโหลไปดิ
อืมมิ มิดโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่
<chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<chuckles> คนคนใต้แม่นี่คนใต้แม่
มันมันมันคนกรคนกรคนกร
<laughs> คนโคนเนี่ยเว้ยเย็ดแม่บอกทีแรกกูบอกคนบ่อยางเย็ดแม่ <laughs> กูกำหมัด
พี่รู้จักบ่อยากไหมเหรอ
<chuckles> แล้วไม่รู้จักบ่อยางได้เปลือกูอยู่ง่วงงามนี่ แล้วรู้จักในอำเภอเดียวด้วยนะไอ้เหี้ยเนี่ยผมบ่อยางเห็นไหม ไม่รู้จักบ่อยางได้ผือกับอำเภอเมืองในบ่อยาง
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอลูกซองคนคอน
<laughs> แล้วเราพักบอกไปบอกตั้งเรา
Secure the area. Keep the bombs protected.
เย็นไม่เอาไม่แน่ไม่นอน
เป็นฟอนต์หน่อยดิ
Ten seconds.
ใครมันสแกนอะไรวะเนี่ย
Be advised, Op four has found a bomb. Five seconds left. Op four has located a bomb.
โอ้โดนสแกน ว่ะ
Be ready for hostile action.
ใช่
โอ้ปิดหมดเลยตรงนั้น
ด้านในปิดยังอ่ะ เนื้อจะเล่นตรงนี้ใช่ไหม
นี่หน่อยดิ
ไม่นะแต่ถ้าจะถ้าจะเล่นก็
โอ้ no
มาแล้วมา
Be advised, Op four has located a bomb.
ปิด สองชั้นเลย
เสียงเสียงเหมือนเสียงเหมือนปืนทวิตอ่ะ ยิงทีละนัดอ่ะปัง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 
โอซาโอซาโอซา
โคซ่าเลย อุ้ย
เออทวิตทวิต
ตัด ตกแตก
เขียละตกแตกด้วย
กลัวตัวยืนบังก่อนเลย
โนแมด ตรงนี้ตรงนี้เข้าแล้วพี่อ่าเมนสเตย์เข้าแล้วพี่
เมนสแตร์
อุ้ยชิบหายมันเจาะรีพอร์ต
ฟีดไม่มีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊สว่ะ
โอ้โหเต็มเลย
แตกหนึ่ง
สวยเพื่อน
ตาแตก
มันไม่บุกมันไม่บุกทางอื่นเลยอ่ะพี่มองพี่ยังไม่เห็นใครเลย
อ่า เยอะแล้ว
ฟีดไม่มานะฟีดไม่มาที
เยอะเลยเยอะเลย
มี ซี โฟร์ ไหมปาไปเลยแล้วก็มีแกลสใช่ไหมน่ะ
ไม่มี
หรือว่าบั๊ก ที่แบ็คเวียน ต่อไปมึง
เจาะ
โอ้โหเยี่ยมไหม
ไหน
เอาฝั่งนั้นน่ะ
อ๋อโดนเจาะ
แต่งใครดังอ้าว
จะแตก
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอคิวไอคิวใช้ปืนใช้ ปืน
One friendly operator remaining.
โอ้โหเชี่ย
เฮ้ย เด็ก
The bomb defuser has been successfully deployed.
เฮ้ยเหี้ยมองไม่ค่อยเห็น
Defuser located. Disable it.
สายตาฝ้ามัว
อือหือ
อะไรไหม
ไม่สนใจ เสียงเลย
All friendlies were eliminated. Mission failure.
มันดักอะมันคนมันเยอะกว่าไง
อืม
ไม่หิวคิวเลย
อ้ายเกมคลายเครียด
ไม่ใช่เกมคลายเครียดทุกเกมมันต้องเล่นคลายเครียด
คลายเครียดไปสี่ตัว
อืม
Secure the bombs.
Secure the area เอ้า
Laying out the welcome mat.
Ten seconds remaining. Five seconds. Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Setting up. Ready for company. Reload!
เปิด
ถึงสองใช้มือทุบ
เอ่อโอซะ
ตีโปไปเลย
กูไม่มีอะ
ไม่มี
พิมพ์ระวังซ้ายพิมพ์แตก โดนแล้ว
มันเรายิงทะลุไปได้ไหมวะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ยกเว้นว่าจะทุบไปอะทุบให้มันกระจกแตกได้ แต่มันจะพีคมาก่อน
แต่ว่าตายไปแล้ว
ไม่มีซีโฟอ่ะ
อิมแพกก็ปาได้นะที่จริงอะ
เยอะอย่างเลยผมตอนนี้
โอวีมาแล้ว
ไม่มาแล้ว
อ่า main stair มาแล้วฝั่งนี้โนแมดโนแมด
ตรงไหน
โนแมดกับบัคพิมพ์ระวังโนแมด
อะไรกัน
Op four located a bomb. Protect it.
เฮ้ยเฮียมีรูตรงนั้น
มันเอาโล่ออกแล้วนี่ใช่ไหม
มันยิงอยู่ตรงไหนอะไอตัวนั้นอะ
เป็นโนแมด
ฝั่งล็อบบี้อะพี่พี่เข้า
ส่วนโอซา
อืม
อยู่ฝั่งนู้น
Down to fifteen seconds.
เดี๋ยวมันเข้าแล้วพี่
เราไม่
Ten seconds left.
เอ้า
โอ้โหโดนนี่
Five seconds remaining.
เฮ้ย
Op four, last stop standing.
เฮ้ย
อ่า
สวย
เอ
You've reached the
เย้
ผม drop ตรงนี้
time limit.
ลูกซองโดนไม่ตายได้ไงวะ
ไม่รู้ดิระยะระยะระยะใกล้ไม่ค่อยดีปืนนั้นมันใช้สำหรับเปิด
มันโดนไปหลายนัดอยู่นะ
ซอง
วอลซอฟต์วอลอย่างเดียว
ซองของไอ้นี่ใช่ไหมของอัน
อืม
โดนไปหลายนัดอยู่นะเมื่อกี้
แต่ว่า ไม่รู้ออกมาทีห้าหรือสามนัดอะ
เที่ยวยิง ร้อยนัด
อ๋อลูกซองร้อยนัดเลยเหรอ
ฮะ
แต่ว่าแบบหันกลับเข้าตัวเองอะไม่ได้ไปทางเพื่อนนะ
อืมใต้ดินอีกแล้วอ้าย
Protect the bombs.
อ๋อพี่รู้แล้วทำไมพี่ง่วงง่วงไอ้เหี้ยกินข้าวสองรอบกูก็ว่าอยู่
ร่างกายทำงานพื้นที่
เออไม่พออิ่มแล้วแบบหลังตามหยอดไงพุงมันตึง ระวังนะมันชอบปาทวิตมา
Op four located a bomb. Protect it.
ทวิตตัวดีเลย
Down to ten seconds.
ไม่ใช่ไง
Five seconds and counting. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
ตรงนั้นไม่ต้องเจาะก็ได้ถ้าเจาะแล้วมันจะ
ผมผมออกออกไปนี่
เข้าอ่ะนะ
แล้วก็เข้ามาเล่นไฟอีกทีเดียว
อ๋อ เอาเลยถ้างั้น ตรงนี้ปิดไปเลยก็ได้แค่ไว้ดูเฉย
โอ้ย
แม็กแม็กออกหน่อยออกหน่อย
ทวิต
ๆไว้ดูว่ามันจะมา
โดนทวิตแตกอันหนึ่ง โอ้ไอ้เหี้ยฝั่งนี้เต็มหมดเลยสามตัว มีทวิตแล้วก็มาวลิก
แม็กพอแล้วแม็กแม็ก
มาวลิกเข้าละมาวลิกเข้าละ
กูจะ ตีเล่นๆเฉย
มันจะเจาะนี่ไงระวัง
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาวลิกมาวลิกเข้าเข้าเข้าด้านฝั่งนู้นไปละ
เน็ต
เอา
ๆเอา
อ้าวแล้วทำไมตายกันเองวะ น่ะ
มาวลิกเข้าแล้วมาวลิกเข้าแล้วพี่
A bomb has been located by Op four.
เข้าทางกระจกจิบที่แตก
ออกออกเลยออกเลย
โอ้เฮ้ยเมาลิกเจาะ ประตูไอ้ระวังประตูอ่ะ เออนั่นแหละ
นี่เข้าแล้วนะ แตกหนึ่งว่ามาลิก พิมพ์พิมพ์ดูฮอลเวย์ให้หน่อยดูทางยาวให้หน่อย
ทีมสองประตู
ใช่ไหม
ตรงนี้จอดแล้ว
ไม่ต้องห่วงฟีนนะฟีนไม่มีเลย
มีนั่นว่ะทวิต
อืม
ไป
อยู่เสาอยู่เสาอยู่เสา
ผมจอดตรงนี้ได้
โอ้โห
บอกไม่ได้ผมไม่ติด ทวิ ตทวิตเหลือหนึ่งโอ้ยทวิตอีกแล้วทวิตอยู่ซ้ายพิมพ์เอาพี่จ๊ะ
One friendly remaining.
อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้ายด้วยพี่ โอ้
โอ้ยโหแม่ง
โอ้โห
อะไรพี่
All friendlies were eliminated. Mission failure.
พื้นแม่งสุดจริง
จอมันเร็วกว่าด้วยแหละ ยังมองเห็นช้า
ยิงอัดเข้าหัวกูไอ้ มันเป็นซอฟต์วอร์
เปลี่ยนภาษา